นางไพลินโตอิมหรือแม่ไพลิน เจ้าของธุรกิจน้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัตแถลงข่าวความร่วมมือครั้งสำคัญกับบลูช็อปจัดโปรโมชั่นน้ำปลาร้าปันสุขกับบลูช็อปมาจัดจำหน่ายในร้านบลูช็อปทั้ง 19 สาขา ราคาสุดพิเศษ 19 บาท
วันนี้โครงการน้ำปลาร้าปันสุข เจ๊ก็อยากร่วมมือกับแม่ไพลิน เพราะว่าเจ๊อยากให้ประชาชนได้กินดีอยู่ดี แล้วก็ได้ใช้ของดี รสชาติไม่แพ้กับแบรนด์ดังๆเลย คือเจ๊เคยเอามาขายแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ผลการตอบรับดีมาก ประชาชนซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำ เจ๊ก็เป็นคนคัดสินค้าเหมือนกันนะคะ ต้องดีเท่านั้นถึงจะมาอยู่ในร้านเจ๊ได้ เจ๊ก็เลยต้องขอร้องแม่ไพลินว่าขอขาย 19 บาทได้ไหม เพื่อให้ประชาชนที่เศรษฐกิจยอบแยบอยู่ เผื่อเขาจะมีกินดีขึ้น
ค่ะโครงการนี้นะคะก็ที่ เราบอกว่ามันเป็นการฉลองครบรอบ 12 ปี 19 สาขาของบลูช็อปค่ะจึงได้บลูช็อปถึงได้ขาย 19 บาทนะคะขอฝากนะคะโรงงานเราก็เป็นโรงงานปลาร้าจ่าวิรัตในตำนานของเราทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็ผ่านมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วค่ะคือทำเกิดมานี่รู้จักปลาร้าตั้งแต่เด็กเลยขอเรียนเชิญ ประชาชนนะคะมาช่วยกันซื้อนะคะน้ำปลาร้าแม่ไพลินในราคา 19 บาทที่บลูช็อปทั้ง 19 สาขาเท่านั้นค่ะ
การร่วมมือกับ Blue Shop ครั้งนี้นับเป็นการจัดโปรโมชั่นครั้งใหญ่ที่รับรองว่าราคาถูกที่สุด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่ผู้คนต้องกลับไปหาครอบครัว สามารถนำน้ำปลาร้าดีๆ กลับไปทำอาหารรับประทานกันภายในครอบครัวอย่างมีความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำปลาร้าที่มีราคาสุดประหยัดเพียง 19 บาท ถือว่าเป็นการเติมกำลังใจให้คนไทยด้วยกันในช่วงเวลาปีใหม่ค่ะ